ลูกกอดศพแม่อยู่3 วัน จนกระทั่ง ญาติสงสัยเพื่อนบ้านบอกไม่เห็นมา3 วันละ สุดท้ายพอปีนเข้าไป เด็ก3 ขวบออกมายืนข้างนอก พอเข้าไปถึงรู้ว่าเอาแม่เสียชีวิตแล้ว3 วัน แต่เด็กบอกว่า แม่เปิดประตูให้ออกมาหยอกตรงนี้
ใช่
เปิดประตูให้ออกมาหา
อาอี
อาอี แล้วก็บอก3 วันก็เล่นอยู่กับแม่
แม่ให้กินนมด้วย
แต่แม่เสียชีวิตมาแล้ว3 วันเดี๋ยวกลับมาฮะ เรื่องเล่าเช้านี้ 6:53 น.นะครับมีเสื้อยืดแฟนข่าวตอบคำถามทางโทรศัพท์5ท่านนะครับคำถามอยู่หน้าจอ และเราว่ากันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องน่าสลดใจนะครับเมื่อเด็กหญิงวัยยังไม่3 ขวบดีเลยเนี่ยนะฮะ2 ขวบครึ่ง แน่นอนว่าต้องนอนกอดอยู่กับศพแม่มานาน 3-5 วัน โดยไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตแล้ว เพื่อนบ้านเนี่ยเห็นแต่งตัวมอมแมมมีคราบเลือด แล้วก็ญาติอีกส่วนหนึ่ง ผิดปกตินะฮะสุดท้ายพบว่าแม่เสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทาวน์เฮาส์เลขที่ 846/437 หมู่บ้านสินทวี สวนทนอยู่ที่ประชาอุทิศ 44 ตรงบางมด ตำรวจราชบูรณะไปตรวจสอบพร้อมแพทย์จากศิริราชและมูลนิธิร่วมกตัญญู จุดเกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์3 ชั้น 1 คูหา ชั้น 2 ในห้องนอนเนี่ยพบศพนางอรณัฐดาไทยสกุลทอง
ค่ะ
อรณัฐดาไทยสกุลทองอายุ 35 ปี นอนตะแคงสวมเสื้อยืดนุ่งกางเกงขาสั้น ห่มผ้านวมสีน้ำเงิน ห่มผ้านวมด้วย คาดว่าเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่า3 วันซึ่งก็อาจจะประมาณ 3-5 วัน ตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการรื้อค้นทรัพย์สิน ก่อนหน้าเนี่ยพบ พี่สาวของผู้ตายคุณจุธามาศไทยสกุลทองเนี่ยอุ้มน้องกอย่าอายุ2 ขวบครึ่ง ลูกสาวของผู้ตาย ในสภาพที่สวมเสื้อยืดสีขาวเปื้อนเลือด สอบสวนพี่สาวผู้ตายให้การว่าช่วงเที่ยงได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของน้องสาวว่า ไม่เห็นผู้ตายมาทำงาน จึงไปสอบถามเพื่อนบ้าน คือไม่เห็นไปทำงานครั้งสุดท้ายในวันศุกร์
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเมื่อวานนี้ ก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้าน แล้วก็เดินทางไปดูด้วย พบว่าประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านถูกล็อกเอาไว้ก็เลยไปตามเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชายให้ปีนเข้าไปเปิดประตู ระหว่างนั้นเนี่ย พี่สาวของผู้ตายซึ่งก็คือป้าของเด็กเนี่ย นะฮะที่เด็กเรียกว่าอีเนี่ยนะครับ บอกว่าเห็นน้องกอย่าเดินออกมายืนเกาะรั้วประตูบ้าน รั้วประตูหน้าบ้านเสื้อผ้ามอมแมมเปื้อนเลือด ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น พอเข้าไปในบ้านได้กลิ่นเหม็นรุนแรง แล้วก็พบร่างของน้องสาวนอนห่มผ้านวมกลายเป็นศพแล้ว พี่สาวของผู้ตายก็คือไออีของเด็กกอย่าเนี่ยบอกนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ตายพักอยู่กับแม่และน้องกอย่า3 คน แต่2 เดือนก่อนเนี่ย แม่ได้เสียชีวิต ทำให้น้องสาวเนี่ยอยู่กับน้องกอย่าลำพัง2 คนเท่านั้น ส่วนพ่อของน้องกอย่าเนี่ยเลิกลาไปตั้งแต่น้องกอย่าอายุยังไม่ขวบดี ทุกวันเมื่อน้องสาวไปทำงานด้านปทุมวันเนี่ยจะเอาน้องกอย่าไปฝาก แม่ของเพื่อนบ้านช่วยดูแล และพอกลับจากทำงานก็จะรับกลับมาดูแลเอง การเสียชีวิตเนี่ยพี่สาวเชื่อว่าน้องเขาเป็นโรคประจำตัวที่เป็นลมชักมาตั้งแต่เกิด คงจะเกิดอาการลมชักขึ้นมากระทันหันและไม่สามารถช่วยตัวเองได้เพราะอยู่กับลูกสาวเพียงลำพัง น้องกอย่าด้วยความเป็นเด็กคงไม่รู้หรือไม่รู้ว่าจะช่วยแม่ยังไงคงนึกว่าแม่หลับอยู่ แล้วก็ได้อาศัยนมในตู้เย็นกินบรรเทาความหิว ญาติญาติเนี่ยไม่ติดใจการเสียชีวิตแต่ประการใดเนี่ยนะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่านักข่าวได้คุยกับน้องกอย่าคือตั้งใจคุยก็คงจะสงสาร
ค่ะ อืม
นะ ผลปรากฏว่าน้องกอย่าบอกนะฮะคือนักข่าวก็ถามอ้าวแล้วออกมาจากห้องนอนแม่ได้ยังไงออกมายืนเกาะประตูรั้วเนี่ย น้องกอย่ากลับตอบว่า มาม่าเปิดประตูให้หนูออกมาหาอี นะฮะ น้องเขาบอกว่ามาม่าเปิดประตูให้หนูออกมาหาอาอี นักข่าวถามว่าหิวหรือเปล่ากอย่าบอกไม่หิวเพราะมาม่าเอานมให้กินแล้ว หนูเนี่ยนอนเล่นกอดกับมาม่าทุกวัน แล้วก็พยายามจะถามหามาม่าก็คือคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว 3-5 วันเนี่ยนะฮะ สร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนบ้านที่มายืนมุงดูว่าเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อมาม่าของกอย่าเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แถมประตูห้องและประตูมุ้งลวดด้านหน้าก็ยังล็อกอยู่
อืม
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าความผูกพันของแม่ เป็นห่วงลูกก็เลยคอยดูแลอยู่เนี่ยนะฮะพูดแล้วก็ขนลุกลองฟังเสียงน้องกอย่าดูฮะ
ค่ะ
มามา มามานาโน
เหรอแล้วหนูอยู่กับหมาม่ากี่คน
สองคน
แล้วหมาม่าลุกมาไหมตอนหนูนอน แล้วหนูบอกไงกับหมาม่าบ้างครับ
มามา มามา มามา
มาม่าเป็นอะไรอ่ะ
มา มามาเป็นเลือดไหล
มาม่านอนอยู่เหรอครับ นอนไม่ลุกเหรอ หนูทำยังไงอ่ะหนูเรียกมาม่าอย่างเดียวเหรอครับ
หนูหิวไหม ไม่หิว
แล้วหนูกินอะไรครับหลายวันแล้วเนี่ย
เพราะมัน
กินไอติม
กินไอติมที่ไหนอ่ะ
เน่าแล้ว
ในตู้เย็นเหรอ ไม่ไหนแล้วป้าป้าหนูล่ะครับ
ป๊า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  ป๊าป๊าอยู่ กับอี
อยู่กับใครนะ
อยู่กับอี
อยู่กับอีอยู่กับมาม่าสองคน คิดถึงมาม่าไหม
นี่แหละฮะ ขณะเดียวกัน
ญาติ
อาอีนี่แหละ
ก็บอกว่าเริ่มเห็นสิ่งผิดปกตินะคะคือเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องเนี่ยใส่เสื้อเปื้อนเลือดก็เลยเดินทางมาดูแล้วก็มาพร้อมกับเพื่อนบ้านฟังเสียงนะคะ
นั่นแหละฮะ
เขาอยู่กับแม่ไงก็เห็นแม่พูดว่าชักอยู่แต่พอตั้งแต่แม่เสียประมาณ3 เดือนเนี่ยเขาบอกเขาไม่เป็น เราก็ว่าเขาให้เขาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยกินยาให้มันตรงเวลา
มาเจอน้องเขาได้ไงน้องกอย่าได้ไง
ก็เมื่อวานเนี่ยมาแล้วบ้านปิดหมดเลยก็ยังนึกว่าเขาไปเอาไปคือไปทำงานแล้วกอย่าไปฝากเลี้ยงทีนี้พอวันนี้มาก็เห็นกอย่าเขาเกาะประตูรั้วแต่ว่าไม่ใส่กางเกงนะคะแล้วเสื้อก็เปื้อนเลือดอ่ะ ก็เลยเอะใจเลยปีนเข้ามาแล้วก็มาเอากุญแจแต่ประตูก็ปิดมุ้งลวดปิดปกตินะคะเลยมาเอากุญแจแล้วก็มาเปิดแล้วก็เรียกคนข้างบ้านช่วยขึ้นไปดูให้หน่อยไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เดินลงบันไดได้แล้วเปิดประตูอะไรได้แล้วแต่ประตูก็มุ้งลวดก็ปิดเรียบร้อยเลยนะคือประตูนี้เปิดแล้วก็ไอ้มุ้งลวดก็ปิดเรียบร้อยเลยอ่ะ
3 วันที่เรา
เราก็ยังคิดว่าแม่เขาอยู่แน่นอนอ่ะ ยังว่าจะเดินเข้ามาว่าเลยว่าทำไมแบบไม่เอากอย่าไปให้เนอร์เซอรี่เนี่ย
นี่แหละฮะ นี่เสื้อตอนที่น้องใส่ออกมานะ คือเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงแต่ว่ามุมที่มันออกมาดีอย่างแน่นอนในแง่หนึ่งก็คือแม่
ค่ะ
ความผูกพันของแม่เนี่ยนะฮะ แสดงความเสียใจด้วยนะฮะแล้วก็สงสารน้องก็จริงๆยังไม่3 ขวบเลย ท่านผู้ชมฮะอีกมุมหนึ่งของสังคมนะครับที่อุทัยธานีเมื่อวานนี้ช่วงเช้า 7 โมงกว่า ตำรวจที่เมืองอุทัยรับแจ้งเหตุยิงกันตายบริเวณทางแยกท่าแร่ถนนศรีอุทัยตำบลอุทัยใหม่เมืองอุทัยธานี จุดเกิดเหตุพบศพผู้ตายถูกยิงนอนจมกองเลือดทราบชื่อพันตำรวจโทอุดรจงปัตนาอายุ 63 ปี เป็นตำรวจนอกราชการอดีตสวปโรงพักบ้านไร่อุทัยธานี สภาพศพถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่หน้าอก3 นัด สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุพันตำรวจโทอุดรตำรวจนอกราชการผู้ตายเนี่ยมาเดินออกกำลังกาย
อยู่ที่ถนนหน้าบ้านก็เดินแบบนี้ตามปกตินะคะระหว่างนั้นเนี่ยมีคนร้าย2คนขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Wave ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาทางข้างหลังคนซ้อนท้ายที่สวมเสื้อยืดสีชมพูนี่แหละค่ะเป็นคนที่ชักปืนพกแล้วก็กระหน่ำยิงใส่ร่างของพันตำรวจโทอุดรจนกระทั่งล้มทรุดลงไปจากนั้นก็ไปจ่อยิงซ้ำจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะแล้วก็ขี่รถพากันหลบหนีมุ่งหน้าไปที่ตลาดเมืองอุทัยธานีปมสังหารเนี่ยตำรวจยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ว่าตั้งเอาไว้2ประเด็นประเด็นแรกคือโกรธแค้นส่วนตัวอีกประเด็นหนึ่งคือขัดแย้งเรื่องการเมืองท้องถิ่นเพราะว่าจากการไปดูประวัติเนี่ยพบว่าผู้ตายเคยลงสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอุทัยธานีเมื่อเมษายนที่ผ่านมาแต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งนะคะ แนวทางนี้ตำรวจก็จะเรียกคนใกล้ชิดมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็จะดูภาพจากกล้องวงจรปิดจะได้ติดตามจับกุมคนร้ายค่ะ
นี่แหละ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวหรือเรื่องการเมืองท้องถิ่นนะครับ นี่ยิงกันกลางแยกเลยอะกลางเมืองเช้าเลย 7:30 นคนกำลังเยอะเลย โอ้โหเดี๋ยวนี้ยิงกันเยอะนะฮะโหดเหี้ยมทั้งสิ้น เอาสังคมอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะไปที่สุโขทัย ตำรวจโรงพักสวรรคโลกสุโขทัยรับแจ้งเหตุจากคุณยายสมมุติชื่อว่ายายน้อยก็แล้วกันอายุ70ละ เข้าแจ้งความว่า นางสาวเอนามสมมุติ อายุ15ปีหลานสาวเนี่ยเป็นเด็กสติไม่สมประกอบ แล้วก็ถูกคนร้าย4คนล่อลวงพาไปข่มขืนบริเวณไร่อ้อยหลังโรงเรียนบ้านคลองวังทองเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยคุณยายอายุ70ปีเล่าว่าช่วงเย็นวานขณะที่หลานกำลังเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยเพราะสติไม่สมประกอบถูกไหมฮะ
ค่ะ
มีวัยรุ่น4คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้าน จำได้ว่าหนึ่งในนั้นคือในเบอร์ซึ่งเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านมาจอดและพยายามจะพูดคุยกับน้องเขา ตนเองก็เรียกหลานสาวเข้ามาในบ้าน เด็กสาวไม่สมประกอบ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ2 ทุ่ม หลานอายุ15ก็หายออกไปจากบ้านก็พยายามออกตามหาจนยังไงก็ไม่พบ ไปพบอีกทีเช้ามืด คืนหนึ่งผ่านไปเช้ามืดเนี่ยไปพบหลานสาวอายุ15แต่สติไม่สมประกอบนั่งอยู่หน้าบ้าน พยายามจะสอบถามจนได้ความว่าในเบอร์กับพรรคพวกเนี่ย มาหลอกล่อลวงหลานไปข่มขืนก็เลยพาไปแจ้งความ
แล้วก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะตำรวจส่งไปค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยทางตำรวจก็ไปพบว่ากลุ่มของในเบอร์เนี่ยไปอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านคลองวังทองที่ตำบลคลองยางแต่พอกลุ่มในเบอร์เห็นตำรวจก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าอ้อยหลังโรงเรียนบ้านคลองวังทองนั่นแหละค่ะทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยก็เลยต้องไปปิดล้อมป่าอ้อยเพื่อที่จะจับกลุ่มให้ได้นะคะแต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าอ้อยก็เลยตามจับมาได้ไม่ทั้งหมดจับได้1คนเป็นเพื่อนร่วมแก๊งอายุ17ปี
ครับ ร่วมแก๊งกับไดเบอร์เนี่ยนะ
ใช่เบอร์กับพรรคพวกอีก2คนเนี่ยหนีไปได้นะคะ
หนีเข้าไปในป่าอ้อย
แต่ว่าคนที่จับได้ที่อายุ17เนี่ยให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนน้องเขา
หมายถึงตัวในคนนี้เนี่ย
ปฏิเสธมีเพียงนายเบอร์เท่านั้นที่เป็นคนข่มขืนคนนี้ให้การซัดทอดไปว่าอย่างนี้นะคะ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่ากลุ่มในเบอร์กับพวกเนี่ยเพิ่งไปใช้มีดแทงวัยรุ่นที่ศรีสัชนาลัยบาดเจ็บมา2 คน ตอนนี้ตามล่าตัวนะฮะในเบอร์ คือน้องเขาก็ไม่สมประกอบ ตายละนี่เรื่องสังคมนะฮะ
ค่ะ
เอามารวมกัน 2-3 เรื่องให้ท่านผู้ชมเห็นว่าสังคมปัจจุบันเป็นอย่างไร แต่ถึงกระนั้นเรามีข่าวดีจะแจ้งกับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ตัวแทนของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ โทรศัพท์ติดต่อมายังทีมงานรายการเรื่องเล่าเช้านี้ แจ้งว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรรายการเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา และทรงรับเด็กชายต้านหรือเด็กชายมานะชัยใจบุญ เด็กอายุขวบเศษที่สมองอยู่ด้านนอก2 ก้อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ท่านนะคะ
แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่และก็น้องต้านด้วยนะครับ บุญจริงๆ
ค่ะ
พระองค์ท่านรับเอาไว้เป็นคนไข้ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ท่านนะครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ เรื่องเล่าเช้านี้ 7:12 น.นะครับก่อนจะไปการเมืองเข้มข้นแจ้งท่านผู้ชมนะฮะเพราะหลายท่านบอกว่ามีงานอย่างนี้ต้องแจ้งกันหน่อย
ค่ะ
เพราะตอนนี้มีคนจำนวนไม่น้อยประกาศตัวเป็นสาวกเทคโนโลยี
ใช่
นะฮะบางท่านแถวนี้ถึงกับประกาศว่าตัวเองเป็นคนคลั่งไคล้
ค่ะ
ก็ว่ากันไป คือขณะนี้กำลังมีงานที่ชื่อว่า Commart Comtech Thailand 2012 นะครับ Commart Comtech Thailand 2012 15 คือวันนี้ ถึง 18 พฤศจิกายน 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อย่างที่ทราบกันนะฮะขณะนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะพวก คอมพิวเตอร์นะฮะสมาร์ทโฟน
ค่ะ
เป็นข่าวอะเดี๋ยวนี้เรียกว่าเป็นข่าวให้ฮือฮาเป็นข่าวใหญ่ซะด้วยซ้ำไป
ใช่
ล่าสุดก็ถกแถลงเถียงกันใหญ่เรื่อง iPhone 5 บ้าง นะฮะ iPad mini บ้าง
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งอะไรล่ะ Samsung Note 2 อย่างเงี้ย